มาค่ะพอใจ วันนี้เราจะมาเรื่องที่สองกันนะคะ เรื่องลันร้องไห้เอาแต่ใจ พอใจร้องไห้ไหม ไม่ร้องเพราะพอใจเป็นเด็กดีพอใจไม่ร้องไห้ไม่เอาแต่ใจด้วย เล่นของเล่นแล้วก็เก็บเข้าที่ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช่ค่ะเก่งมากแค่เอาแม่หอมก่อนคนเก่งของแม่ เก่งจังเลย ขึ้นนะขึ้นนะ
แม่ฝากหลักผู้ใดห้อย
ฮะผ่าผู้ใด
ผู้พาพ่อใจ
ผ่าย้ายหุ้มไว้ให้ติ ผมชิง
พาพ่อใจไหม ห้อยอมห้อยฝาพ่อใจ
อ๋อมองให้ผ่าพ่อใจมึงผมซิ่งขนาดเลยเพิ่ง เอา นิ่มบ่ นิ่มนะ นะ นิ่มเหรอคะ เก่งจังเลย เก่งจังเลย โอ้นี่ไงผมเริ่มเข้าทางละผมเริ่มเข้าท่าละ ไหนดูสิผมเริ่มเข้าท่าละ นี่ไงลูกเริ่มไม่ฟูละนี่ไง เอา ง่วงนอนหรือยังคะ ไม่ง่วง วันนี้พอใจไปไหนมาคะวันนี้
ไปกับ
ไปไหนมาวันนี้ไปไหนกับแม่มากับพี่ออม
โรงเรียน
ไปไหนคะ
กับโรงเรียนกับวัด
ไปโรงเรียนกับวัดแล้วก็ไปเอาอะไรเอาอาหารให้ บัวแดงไปเอาหญ้าให้บัวแดงด้วยใช่ไหม
ใช่กับย่าปู่
กับย่าปลูกหนูได้จับบัวแดงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บัวแดงกินหญ้าเยอะเลยใช่ไหม
บัวแดงกัดนิ้วอมของข้างเลยค่ะ
<laughs> บัวแดงไม่ได้กัดนิ้วมอม หญ้ามันบาดมือพี่ออมลูก เนี่ย หญ้าบาดมือพี่ออมว่าผมซิ่งจังเลยผมสวยแล้วเนี่ยไม่ฟูแล้วลูกผมเป็นเหมือนแบบผมหนูหยิกอะ <laughs> สวยเลยอะนั่นนะ
ช่วยแล้วนี่
สวยแล้วเนี่ยค่ะเนี่ยมันหายฟูแล้วเนี่ย แม่มัดผมแล้วมันแกะออกไงลูกมันก็เลยแบบฟูไง
อ่าน
อ่านเรื่องที่สองแล้วคะโอเคค่ะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไว้ก่อนนี้ก่อนเดี๋ยวแม่ พอก่อนบ๊ายบายก่อนแล้วเดี๋ยวมาอ่านนิทานกันนะคะต่อไปว่าค่ะ